เราเราอดรนทนไม่ได้ละโยนมันทิ้งหมดไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าสิ้นหวังนะ ความวางอย่างนี้เขาเรียกว่าวางด้วยอารมณ์แห่งความสิ้นหวัง วางด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้อ่อนแอพ่ายแพ้ แล้วก็จิตใจก็ลวนเลแปรปรวน เนี่ยสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนเหมือนกับวางแบบชนิดที่ ไม่มีค่า วางแบบไม่มีคุณค่า วางแบบชนิดที่ตัวเองไม่มีราคา ซึ่งจะแตกต่างจากการวางด้วยความเข้าใจรู้จักว่ามันเป็นโทษเป็นภัยเป็นพิษเป็นความเดือดร้อนเป็นภาระ เป็นสิ่งที่ต้องมีพันธนาการเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาบริหารจัดการการงานต้องเพิ่มพูนความทุกข์เดือดร้อนจากการบริหารจัดการและการงานที่เพิ่มพูนนั้นมันจะทวีคูณมากขึ้นวางด้วยความเห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้จะแตกต่างจากการวางด้วยความสิ้นหวัง หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะวางวางก็เอ้าอย่างนั้นคนขี้เกียจสันหลังยาวก็วางได้ไม่ใช่ ไอ้คนที่ไม่ไหวท้อแท้พ่ายแพ้อ่อนแอก็โยนทิ้งได้หนีละไม่เอาละกูไม่เอาละอย่างนี้ก็ไม่ใช่ คำว่าวางแล้วว่างเนี่ยมันหมายถึงการวางด้วยความเข้าใจถึงเห็นโทษเห็นภัย เห็นทุกข์ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เนี่ยวางจากภายนอกและวางจากภายในก็อย่างที่กล่าวมาว่าเราเข้าใจรู้จักตามสภาพธรรมที่ปรากฏเห็นชัดเข้าใจพอวางได้อย่างนี้เข้าใจรู้จักได้อย่างนี้ทีนี้เราจะอยู่กับโลกแห่งสมมุติได้อย่างสนิทสนมกลมเกลียว ลูกหลานจะเห็นไหมว่าเวลาหลวงปู่ทำกับข้าวก็ทำได้อย่าง อย่างชนิดที่ไม่มีอะไรจะมาเป็นเครื่องกั้นว่าเออเราทำมันไม่ได้ เวลานำทัพก็นำอย่างชนิดที่ สำเร็จประโยชน์ เวลาจะเป็นครูก็เป็นครูอย่างชนิดที่สอนทุกเรื่องที่เรารู้ เวลาจะรักษาไข้ก็รักษาในทุกโรคที่เราเข้าใจรู้จัก คือเล่นให้ทุกบทบาทได้อย่างชาญฉลาดประโยชน์สูงประหยัดสุดและเข้าใจรู้จักทั้งหมดเนี่ยมันได้มาจากการวางทั้งนั้นแหละ มันได้มาจากการวางถ้าวางไม่ได้เนี่ยเฮ้ยมันติดติดขี้โคลงเออไม่ได้ตัวเราใหญ่หน้าที่นี้ภาระนี้เราเป็นผู้บริหารผู้นำของกองทัพผู้นำของเวทีเราจะมานั่งทำกับข้าวเราจะมานั่งเป็นขี้ข้าเราจะมานั่งให้บริการเราจะมานั่งทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่ภาระหน้าที่ของเราแม้ที่สุดจะมานั่งแก้ปัญหากาดแก้ปัญหาคนที่รับเงินจากเราก็ไม่ใช่ภาระหน้าที่มันต้องมีคนชั้นล่างๆทำไป แต่เพราะเราวางมันหมดไง เราวางหน้ากากวางภาระวางทุกอย่างหมดวางสมมุติบัญญัติลงได้เราก็เข้าใจเข้าถึงรู้จักมันแล้วก็แก้ปัญหามันได้อย่างตรงจุด ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้น นั่นอานิสงส์ในการวางเนี่ย มันทำให้เรารอบรู้นะ มันทำให้เรารุ่งเรืองแล้วก็ทำให้เราร่ำรวยในสติปัญญาและความรู้สึกนึกคิด งั้นชั่วชีวิตหลวงปู่จึงบอกกับลูกหลานเสมอว่าหลวงปู่ไม่มีขาดทุน ชั่วชีวิตไม่เคยรู้จักกับคำว่าขาดทุนเพราะหลวงปู่เป็นคนไม่มีต้นทุน ไอ้คนที่มีต้นทุนสูงๆเนี่ยโอ้ยตัวกูใหญ่ตัวกูโตตัวกูดีตัวกูมีตัวกูเด่นตัวกูดังตัวกูวิเศษตัวกูเป็นเกจิตัวกูเป็นผู้รุ่งเรืองเจริญตัวกูเป็น เอ่อเป็นผู้มีเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาเพราะมีคำว่าตัวกูใหญ่ตัวกูเด่นตัวกูดังตัวกูวิเศษตัวกูมีเกียรติ ตัวกูรุ่งเรืองเจริญซะแล้วทุนมันมากนะ ทุนมันมากทีนี้เวลาจะทำอะไรคิดอะไรวิเคราะห์อะไรก็เอ๊ะคุ้มทุนหรือเปล่า ขาดทุนหรือเปล่าได้กำไรหรือไม่แค่คิดอย่างนี้ก็เสียเวลาไปแล้ว เวลาหลวงปู่ทำนี่ไม่ได้คิดเยอะขนาดนี้พอทำก็คือทำแล้วเดินหน้าไปทำไอ้พวกนั่งคิดเนี่ยยังตามไม่ทันเลย แล้วสุดท้ายเราก็มีแต่กำไรตลอดเวลาเพราะต้นทุนเราไม่มี ทำงานแบบไม่มีต้นทุนเพราะเราวางหมดทุกเรื่อง เราก็เลยไม่มีต้นทุนสำหรับที่จะทำเรื่องอื่นขอเพียงมีใจมีสติปัญญา มีกำลังกาย แล้วก็เดินหน้าไปทำทุกอย่างได้ด้วยวิธีอันเลิศและเชื่อว่าผลที่ประเสริฐจะเกิดตามมาเองอย่างนี้เป็นต้น นั้นลูกหลานทั้งหลายอานิสงส์ในการวางเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะ มันทำให้เราแข็งแรงในที่ที่คนอื่นอ่อนแอมันทำให้เราโล่งโปร่งเบาสบายในที่ที่สังคมที่รอบข้างที่เขาอึดอัดอัตคัดขัดสน มันจะทำให้เรามีเสรีภาพมีอิสระในขณะที่คนอื่นตกเป็นทาสและอยู่ในอำนาจการครอบงำของสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพวัตถุ และสรรพธรรมชาติมันจะทำให้เราแข็งแรง และยิ่งใหญ่ในขณะที่คนอื่นเขาป้อแป้เพลี่ยงพล้ำและพ่ายแพ้ตลอดเวลา งั้นเมื่อใดที่เราวางมันได้ทุกเรื่อง อย่างเป็นผู้รู้จักเข้าใจดังกล่าวมาทั้งภายในและภายนอกแล้วเนี่ย ชีวิตเรา มีความสำเร็จเสมอมีกำไรเสมอร่ำรวยเสมอรุ่งเรืองเสมอเจริญเสมอมีชัยชนะเสมอและสุดท้ายเราก็ กลายเป็นผู้มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์กายศักดิ์สิทธิ์เพราะเรามีธรรมะอันศักดิ์สิทธิ์จิตนี้ก็สำเร็จประโยชน์เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ สามศักดิ์สิทธิ์ก็จะเกิดขึ้นกับเราในทันที เอาละฟังมานานแล้วเริ่มเตรียมตัววางทั้งหลาย วางทุกอย่างที่มี วางทุกสิ่งที่แบก วางทุกเรื่องที่ถือ แล้วก็วางให้หมด วางให้ให้กลายเป็นสถานภาพของผู้ว่างให้ได้ เริ่ม
ครับ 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 ครับ
กลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข หายใจออกภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์
เตอร์ตรงไหน เอา ระบบ ระบบ เออ เตอร์ตรงไหน
ยกมือไหว้พระกรรมฐานลืมตา เจริญมนต์ถวายพระราชกุศล
อธิเรกวัสสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการคน อธิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการคน อธิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการพ้น อีคายุโก โห ตุอโรโค โห ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงปราศจากโรค อีคายุโก โห ตุอโรโค โห ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงปราศจากโรคสุขิโตโห ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภ ชโยนิจัง กิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาล ปรมินทมหาราชวรสราชินียาสหภวตุสัพพทา จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในการทั้งปวงเทอญขอถวายพระพร สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย
และเจ้ากรรม
นายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าขอ